สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Powmr เป็นรุ่น Powmr เอช วี เอ็ม หกจุดสอง เอ็ม สี่สิบแปด วี เอ็น นะครับ ตัวนี้ เขียน บอกอาการมานะครับ ปัญหาก็ขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า นะครับ หลังจาก switch on ก็ตามนี้นะครับ ศูนย์เก้า ก็คือเสียไปแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเสียในภาค ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี ครับ เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไป สี่ ตัวนะครับ MOSFET แล้วก็ภาค driver นะครับ จุดที่เสียก็อยู่ที่ภาค driver นะครับทำให้สัญญาณมันเพี้ยน พอสัญญาณมันเพี้ยนนะครับ ก็จะทำให้วงจรมันทำงานผิดพลาดนะครับ พวกนี้มันจะใช้ MOSFET และ ไอ จี บี ที นะครับทำงานเหมือนรีเลย์สลับกันจ่ายไฟเข้าที่หม้อแปลงนะครับ สลับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เป็นความถี่นะครับ อย่างเช่นภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า เค นะครับ ตอนนี้ก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับ มีทั้งไฟ เอ ซี in เอ ซี out นะครับ ก็ต่อเข้าชุดเบรกเกอร์นี้นะครับ แล้วก็มีลูกย่อยนะครับ มีผบของ scope นะครับ ในการตรวจวัด คลื่นความถี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่สำคัญมากนะครับ ส่วนมากจะเสียกับแบตเตอรี่ครับ เสียกับสายแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีจิ้งจกฝุ่นนะครับ การตั้งค่าที่ไม่ถูกต้องนะครับ แบตเตอรี่ที่ บี เอ็ม เอส สามารถจ่ายกระแสได้น้อยนะครับ เวลาใช้โหลดเกินที่ บี เอ็ม เอส fix ไว้นะครับ ก็ทำให้เครื่องพังได้นะครับ มาลำดับขั้นตอนการเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันนะครับ ตามมาตรฐาน เราก็จะจ่ายไฟเข้าด้านแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าเราต่อสายถูกต้องขั้ว N ขั้ว L ถูกต้องไหมครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกแผงบวกลบถูกต้องไหมนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับว่าต่อถูกต้องนะครับ ก็ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นของคุณกุลภาคครับ จังหวัดพิษณุโลก ส่งเข้ามานะครับ มาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนนะครับ แล้วดูด้วยนะครับว่า บี เอ็ม เอส ตัดไหมนะครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ไม่ตัดก็สามารถเปิดสวิตช์ power ได้เลยครับ ถ้าเครื่องดีไม่มีปัญหาต้องมีไฟจ่ายออกครับที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับว่าจะให้ เอ ซี out ออกที่กี่โวลต์ สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ ครับ ตามมาตรฐานก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ เป็นค่า default นี่นะครับ ก็จะมีไฟด้านหน้าเครื่องนะครับ เป็นรูปสายฟ้า ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่อยู่นะครับ ถ้าเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแผง ถ้าเป็นสีน้ำเงิน ก็แปลว่าแบตเตอรี่หมดแล้ว ไฟแผงก็ไม่มีแล้วนะครับ มันถึงใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ บายพาสจ่ายให้โหลด ดูคลื่น pure sine นะครับ ที่ scope ตัวน้อยของผมนะครับคลื่นก็สวยงามนะครับคลื่น pure sine wave ความถี่ที่ออกมานะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์พอดีเลยครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ จะเห็นว่าแบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบห้าจุดสอง นะครับ เข้าเครื่องแปลงออกมาเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ โหลดก็เป็นศูนย์ครับ เครื่องนี้เบอร์เดิมใช้เบอร์ หกสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์ครับ เพื่อความทนทานนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรองรับการใช้งานที่สูงขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับที่จะใช้จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้โหลดจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเครื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเครื่องที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ จะแตกต่างกับเครื่องที่มีราคาแพงๆครับ ก็ต้องใช้โหลดอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังเครื่องจะดีมากนะครับ ผมมาทดสอบโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ดูนะครับ ใช้โหลด หนึ่งพันเก้าร้อย พัดลมเร่งแล้วครับ คลื่น pure sine ก็ยังนิ่งอยู่ครับ แบตเตอรี่ลดลงเหลือ ห้าสิบสี่จุดแปด กินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบสอง แอมป์กับโหลด หนึ่งพันเก้าร้อย โหลดที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมปิดโหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าครับ เขาตั้งเป็น เอส ยู บี นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องนี้มีการซ่อมนะครับ เวลาเราเปิดปิดเครื่องบ่อยๆนะครับ มันจะรีเซ็ตตัวมันเองครับ อ่า เป็นค่าโรงงานไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ switching ในการทดสอบครับ ขอตั้งกระแสชาร์จไปที่ ยี่สิบ แอมป์ละกันนะครับ ใครใช้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์ให้ตั้งที่ สามสิบ ใครใช้แบตเตอรี่ สี่ สองร้อย แอมป์นะครับ ให้ตั้งที่ สี่สิบ แอมป์ ชนิดแบตครับ ตั้งเป็น use ครับ ก็คือตั้งค่าใช้งานเองนะครับ ถ้าเรารู้ค่าต่ำตัดสูงต่อแรงดันชาร์จโวลต์ลอยครับ ก็ตั้งค่าได้เองเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าจุดที่จำเป็นครับ จุดไหนที่ ไม่จำเป็นผมจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าเวลาเอาไปติดตั้งใช้เองนะครับ คุณลูกค้าก็ต้องได้ตั้งค่าใหม่อยู่แล้วนะครับ ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ครับ ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ก็เอาเป็นค่า default ก็ได้นะครับ ค่า default เขาจะตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ แล้วก็โวลต์ลอยตั้งไว้ที่ ห้าสิบสี่ โวลต์ครับ เดี๋ยวผมก็จะคืนเป็นค่าโรงงานให้ด้วยนะครับ สำหรับแบตที่ผมใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ เป็นโวลต์ลอย แรงชาร์จ แรงดันชาร์จที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับ เอาละ ตอนนี้ผมตั้งค่าถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบ ภาค charger กันนะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ครับ เรา limit การชาร์จไว้ที่ ยี่สิบ แอมป์ มันก็ต้องชาร์จที่บวกลบ ยี่สิบ แอมป์นะครับ พัดลมเร่งแล้วนะครับ ดูนะครับ ชาร์จที่ ยี่สิบ แอมป์เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ครับ switching ของผมจ่ายได้แค่ สองพัน วัตต์ครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดโหลดสัก สองร้อย ดูนะครับ ดูว่าไฟแผงมันจะเพิ่มมาหรือเปล่า เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ พันสี่ ครับ หกสองร้อย ถ้าปิดก็จะลดเท่าเดิมครับ ที่ พันสองร้อย ครับ คือถ้าเราใช้โหลดเท่าไหร่นะครับ เครื่องมันจะดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปจ่ายให้โหลดก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบต switching ของผมจ่ายได้แค่ สองพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดู ครับ คือ switching ของผมนะครับ ทำหน้าที่แทนแผงมันพยายาม boost ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูว่าภาค charger ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงด้วย แล้วก็จ่ายไฟเข้าด้าน เอ ซี ด้วยครับ ถ้าปกตินะครับ มันจะทำงานแบบนี้ ก็คือไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆนะครับ ในเมนูที่หนึ่ง ในโหมด เอส บี ยู ครับ ก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ก่อน เมื่อโซลาร์เซลล์ไม่มีครับ B ก็คือแบต จะใช้แบตต่อนะครับ เมื่อทั้งแผงและแบตไม่มีครับ มันก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นระดับลำดับสุดท้ายนะครับ เห็นว่าตอนนี้มันมีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆครับ ไม่มีการใช้งานใดๆ แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบห้าจุดหก เดี๋ยวจะลองทดสอบโหลดให้ดูนะครับ ผมปิดไฟในด้านแผงนะครับ ปิดไฟในด้าน เอ ซี ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบโหลดกันครับ ผมเปิดโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ แบตเตอรี่ของผมสามารถจ่ายกระแสได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ครับ จะทดสอบโหลดให้ดูครับ ไหนๆก็เปลี่ยนอะไรเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปแล้ว โหลดที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเก้า แอมป์ครับ เพิ่มโหลดเข้าไปอีกครับ กินกระแสแบตเตอรี่ แปดสิบ แอมป์ เพิ่มเข้าไปอีกครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเก้า แอมป์ เดี๋ยวทดสอบสัก ห้า นาทีแล้วกันนะครับ ดูนะครับ โหลดที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ โหลดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ดูอุณหภูมิ อันนี้อุณหภูมิของเครื่องครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อุณหภูมิของ charger ซึ่งเราไม่ได้ต่อครับ เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว อุณหภูมิตัวนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ กับโหลด ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ทดสอบที่ ห้า นาทีนะครับ ก็ได้ห้านาทีกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจับเวลาช้าไปหน่อย นะครับ ห้านาทีนะครับผมจับเวลาไว้นะครับแต่ผมทดสอบ ประมาณ หกเจ็ด นาทีแล้วนะครับกับทดสอบโหลดที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อุณหภูมิขึ้นมาถึง สี่สิบหก องศานะครับ ส่วนภาค charger ก็ไม่ต่างกันมากนะครับความร้อนภายในตัวเครื่องมันก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ โหลดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แอมป์แล้วนะครับ เพราะว่าแรงดันแบตเตอรี่มันต่ำ ครับ แล้วไม่มีการชาร์จด้วยนะครับยิ่งแรงดันต่ำยิ่งจะกินกระแสเยอะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มโหลดดูครับ จะเห็นว่าโหลดอยู่ที่ หกพันสองร้อย นะครับมันเตือน ศูนย์จุดเจ็ด แล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด คือ overload ครับ กดดู ฝั่งเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับเกิน หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เตือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโหลดให้มันตัดเลยนะครับ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ วัตต์ครับ ที่จริงมันตัดที่ หกพันสองร้อย แล้วนะครับแต่โหลดผมเกินกว่านั้นนะครับ เอาละก็ถือว่าผ่านการทดสอบครับเครื่องนี้ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดูนะครับว่าพังไปหรือยัง นะครับก็มีไฟออกมาปกติครับไม่มีปัญหาใดๆ เดี๋ยวผมขอรีเซตเป็นค่าโรงงานก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เป็นค่าโรงงานไปแล้วลองไปดูใหม่นะครับเมื่อกี้เราตั้งเป็น เอส บี ยู ตอนนี้เป็น เอส ยู บี เหมือนเดิมครับคุณลูกค้าเอาไปติดตั้งใช้งานนะครับก็ต้องทำการตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ อันนี้รีเซ็ตเป็นค่าโรงงานให้แล้วนะครับแต่มันจะเป็นชนิดแบตของแบตน้ำแบตแห้งนะครับ ถ้าเราไปใช้กับแบตลิเธียมก็ต้องตั้งค่าใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ